โอเคครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับคิวนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Yugioh Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็น deck Runick Spright เหมือนเดิมนะครับเจอกับ Spright Frog นะครับหรือว่า Spright กบนั่นเองนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยนะครับว่าวันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะ ส่วนข้ามเล่นก่อนครับ Normal โดยการ Normal Spright Red มานะครับแล้วก็ Space Spright Blue นะ แปลว่ามือไม่มีกบนะครับ คราวนี้ทำแบบนี้ไปนะ ก็ run ตามนะครับ Spright Blue search Spright Jet Spright Jet special มา search เวทติดชื่อ Spright นะ ก็อันสามารถอัญเชิญ Spright เอลออกมานะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงสเปรย์มาฝั่งนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้เวทสเปรย์ Spright Red มานะครับ ไม่ Spright Red Spright แครอทมาขออภัยด้วยนะฮะกำลังสับสนชื่อนิดนึงแล้วก็เรียก Spright Gigantic Spright มานะครับแล้วก็เรียก เกลโดกรามานะครับเกลโดกานะครับเป็น2ดาวนะบอกว่าเราสามารถจ่าย life point 3,000 นะครับ ส่งการ์ดจาก Extra Deck นะครับจาก deck ลงสุสานได้นะครับ ผมก็เลยตอนจริงๆผมตอนโดนตรงเนี้ยผมตกใจนะเพราะ deck เขาเป็น Spright กบใช่ไหมแล้วพอใส่เกลโดล่ามานี่คือแบบ oh my god นะครับก็ เป็นใส่ Shaddoll Skirmish ใช่ไหมบอกว่านะครับใน Main Phase นะครับเราสามารถสั่ง Fusion Summon Shaddoll จาก deck จาก Extra Deck ได้นะโดยใช้วัตถุดิบนะครับ จาก Field แล้วก็จากสุสานนะครับโดยการ remove ออกไปนะแต่ว่ามันจะเมื่อมันลงมานะครับ monster ตัวนี้จะไม่สามารถ direct attack ได้นะ แล้วก็ถ้ามันลงมานะครับสามารถเอาการ์ดที่ธาตุเหมือนกันนะครับ อยู่ที่อยู่บนสนามฝั่งตรงข้ามนะลงสุสานได้นะครับผมนะโอเค เราทิ้งเกียร์เฟม ทิ้งไซเฟมแกมมานะครับ แล้วก็ลิงก์เป็น IP Masquerena นะครับผม IP Masquerena บอกว่าใน Main Phase ของฝั่งตรงข้ามนะครับสามารถ Resolve โดยการ link monster ที่ใช้บนสนามนะครับได้1ตัวนะ ได้1ครั้งดีกว่าใช้คำว่า1ครั้งแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้า monster ที่ใช้ การ์ดใบนี้หรือก็การ์ดติดชื่อ IP Masquerena นะครับ เป็น Link Monster นะครับเป็นวัตถุดิบในการลิงนะ monster ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดนะ นะครับผม เล่นจั่วครับ จั่วดีว่าแปลว่าจั่วดี เห็นไหมครับว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง draw phase นะครับ พออยู่ในช่วง draw phase แล้วนะครับ ผมเลือกที่จะใช้ ผม plan ไว้ว่านะครับ Runic Destruction นะครับ จะเก็บไว้ให้กับดักใบนั้นนะครับ Runic Flashing Fire นะครับ จะทำการ ยิง Spright Elf นะครับผม ถ้าในกรณีที่ IP Masquerena สั่งใช้เอฟเฟกมันเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ สำหรับการ์ดตอนที่เล่นตอนนี้นะ แล้วผมจะเก็บชี้นิ้วนะครับ ไว้ชี้ Spright Carrot นะครับ ส่วน Spright Red ช่างมันนะครับ เพราะว่า แก้ไม่ได้อยู่แล้วอะ <laughs> ผมเลือกที่จะยิงนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะสังเวย Spright Carrot เพื่อ negate นะครับ ผมก็เลยว่าโอเค ผมชี้นิ้วครับ ชี้ Spright Red ออกมานะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะยังไม่ได้ชุบนะครับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ชุบเนี่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่า เขาสังเวย Spright Carrot ให้แบบ Spright Red ให้ผมได้โดยที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แบบอ้าวผมไม่ต้องเคลียร์เลยเห็นไหมตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเคลียร์ใช่ปะคือเขาอยากชุบไงเขาเลยเลือกที่จะเก็บ Spright ใบนั้นไว้เพื่อความที่แบบความโลภนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว แบบนี้ผมเล่นแบบนี้เลือกที่เล่นแบบนี้ผมว่ามันนี่กว่านะ ก็จะเป็นการบีบฝั่งตรงข้ามไว้นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในเกมที่ผมวางไว้อยู่นะ โอเคครับผม แล้วผมก็ move 3ใบนะ move ที่3ใบใส่นัวด้วยครับ ใส่แครอท3ใบคือแบบ ผมก็เลือกที่จะเปิด starter มาเลยนะครับ เพื่อที่จะอยู่ใน draw phase นะ เพื่อที่จะบังคับให้เขานี่ออกมาได้นะครับ นะ แต่ว่าในเพจเขาก็ต้องการที่เขาจะเปิดได้ก็ยังต้องกดใน main phase อยู่แล้วถูกปะแต่ว่าผมเลือกที่จะยิงไปเลยนะครับ เพื่อที่แบบไม่ให้แบบ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะครับ นะครับผมการที่ move ไปนะครับ ผมก็เห็นว่าเขามีดีว่าเหมือนกัน ก็เป็น Spright แบบผสมเยอะๆนะ ครับผมใบนี้นะครับผมก็เลือกที่จะ สั่ง search นะครับสเปซ Spright Blue ออกมานะ แต่ฝั่งตรงข้ามใช้ Infinite Impermanence นะครับ เพราะฉะนั้นในที่หมอบไว้เป็นใบสุดท้ายนะ ซึ่งทำให้ผมคิดไว้เลยนะครับว่าเห็นช่องนี้ไหมทุกคน ห้ามใช้เวทช่องนี้ครับ ท่องไว้ครับ ใน turn นี้ห้ามใช้เวทช่องนี้ครับ ท่องไว้ให้ตลอดเวลา ท่องไว้ให้แม่น ทีนี้ผมเลือกที่จะเข้า main phase นะ ผมเลือกที่จะ normal summon Diva ครับ เพื่อลากดีว่าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะ จังหวะนี้ที่ต้องเรียกดีว่าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่า เรา special ได้แต่เลเวล2แล้วนะ เพราะเราใช้ Spright Starter มาแล้วครับ เราใช้เอฟเฟกของ Spright Elf นะครับ จังหวะนี้ผมกำลังคิดเยอะว่าเขาจะเรียกมานะแต่ว่าเรียกมาไปเขาก็ไม่มีมือทิ้งอยู่ดีนะครับ <laughs> ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ เอาสไปเอลมาชุบครับแล้วทำกิกันติกนะครับมาเล็งเป้ามาชี้นะทำให้ไม่สามารถใช้ เอฟเฟกต์การ์ดเล็งเป้า monster ที่สไปเอลชี้ได้นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ ยอมแพ้เลยนะครับผมเอาจริงๆเล่นจบแล้วผมยังไม่เห็นกบเขาเลยนะครับผมไปรู้ deck ทีหลังว่าเขาเป็น Spright กบ นะครับผมนะก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ที่เราเจอ Spright แปลกๆแบบนั้นนะแต่ว่าถ้ามือติดแบบเมื่อกี้ถ้าแล้วมือผมไม่ได้ fix มาแบบมาแนวแก้เขาแบบนี้เลยวัน turn นี้มันเป็นไปได้ที่ผมก็อาจจะแพ้เหมือนกัน นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันทุกวันตอนเช้า 9 โมงนะครับที่ช่อง akitoqch นะครับผมนะพรุ่งนี้จะเป็นอะไร ก็มาดูกันนะครับผมส่วนวันนี้ ไปก่อนครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันทุกคน